กวางตุ้งดอกค่ะเพื่อนๆ เคลียร์พาชมกวางตุ้งดอกนะคะ เนี่ยค่ะ กวางตุ้งดอกก็ทำได้หลายอย่าง ต้มจับฉ่าย ผัด น้ำมันหอย แกงส้ม เอ่อ แล้วก็แกงอะไรนะ แกงอ่อมกระดูกหมู แล้วก็กินสดๆก็ได้นะ เนี่ย สดๆเนี่ย เราเอามากินกับลาบกินกับน้ำพริก ได้หมด กวางเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกวางตุ้งดอก อันนี้มันยังไม่มีดอกเดี๋ยวถ้าพอมันมีดอกแล้วอ่ะดอกมันอ่ะเราไปแกงอ่อม อันนี้มันมันเป็นต้นเฉยๆ ยังไม่ออกดอก กวางตุ้งต้น ต้มจับฉ่ายนี่นะสุดยอดเลย เมื่อวานนี้แม่เคลียร์ไปต้มกระดูกหมูโอ้โหอร่อยมาก ต้มจืดกระดูกหมู อร่อยมากเลยมันมันหวานแล้วก็หอมอ่ะ อร่อย เนี่ย แกงส้มแกงอ่อม แก้มลาบได้หมดค่ะ กวางตุ้ง